ทีนี้เราจะมาทำในส่วนของสาบกับซับในกันนะคะ ชิ้นแรกเลยค่ะ ชิ้นช่วงอกบนนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยความที่ว่ามันจะมีการลูดใต้ทรงเข้ามา ค่อยๆวิเคราะห์ตามนะ การที่มีการลูดใต้ทรงเข้ามาแบบนี้ แสดงว่า part ตรงส่วนที่เป็นซับในเนี่ยจะต้องมีการลูดใต้ทรงแบบเดียวกันนะคะ นี่คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองนะคะ ชิ้น อกต่อใต้ทรงนี้มีขนาดที่ค่อนข้างเล็ก ถ้าเราใช้วิธีตัดหลบสาบเอา พื้นที่ที่เป็นซับในจะเหลือพื้นที่แค่ นิดเดียว นะ กรณีนี้หมายความว่ายังไง หมายความว่าข้อสรุปมีอยู่แค่ข้อเดียวนะ คือเราเลือก เย็บกลับเต็มชิ้นนะคะ ไปเลยนะ ไม่ต้องใช้สาบนะคะ แต่เราจะเลือกเย็บกลับเต็มชิ้นแทนนะ เวลาเราจะเย็บกลับเต็มชิ้นแบบนี้ ผู้สอนนะคะ ขอแนะนำว่าให้ใช้ผ้าตัวของมันเองอะค่ะ ที่มีสีเดียวกับผ้าหรือผ้าลายแบบเดียวกับของตัวมันเองเนี่ย เป็นตัวเย็บกลับตัวชิ้นงานของคนออกมานี้เลยนะคะ เพื่อที่จะให้เวลาเกิดมันมีการพลิกหรือปลิ้นออกมาค่ะ หรือว่ามองจากอีกมุมนึงเนี่ยยังเห็นเป็นผ้าชิ้นเดียวกันอยู่นะ ก็จะดูสวยงามกว่านะคะ แต่ว่า เวลาเราจะ ทำตรงตำแหน่งนั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ มาร์กตำแหน่งเส้นกลางหน้าตรงเส้นนี้ นะ เอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราจะเกยข้ามมาค่ะ มันจะได้รู้ว่าเราจะเกยที่ตำแหน่งไหนของเกาะอกตัวนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมมาร์กตำแหน่งของเส้นไส้ไก่นะคะ กิ้งเส้นรอบๆนี้มานะ เหมือนกับที่เราสอนเอาไว้ในคลิปที่แล้วเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ให้เราเขียนระบุเอาไว้ ด้านข้างๆนะคะ ของตัวนี้หรือว่าแถวด้านล่างอันนี้ก็แล้วแต่นะคะ เขียนเอาไว้ว่า เย็บกลับ ผ้าจริง เราใช้คำว่าผ้าจริงนะ เพราะเป็นผ้าชิ้นนอก นะคะ เต็มชิ้น แทนซับใน เขียนเอาไว้แบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้เตือนตัวเองนะคะ แล้วก็บอกช่างที่เราเป็นคนส่งงานให้เขานะคะ ว่าเขาอะกำลังจะต้องตัดไอ้ตัวเนี้ยออกมาแบบไหนนะคะ เป็นต้น การเขียนเอาไว้แบบนี้เนี่ยก็เป็นการช่วยเตือนความจำไปในระดับหนึ่งนะ อันนี้ก็คือเสร็จที่หน้าไปแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะมา แต่งสาบชิ้นกระโปรงกันบ้างนะคะ ตรงส่วนที่เป็น part ชิ้นกระโปรงตัวนี้นะของชิ้นหน้านะคะ ตรงส่วนข้างบนเนี่ยเราจะเย็บต่อกันอยู่แล้วนะคะ ข้างบนเย็บต่อกันอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยก็เลยไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มไม่ต้องใช้สาบนะคะ แต่ว่า ตรงส่วนที่เป็นชายกระโปรงค่ะ เห็นไหมคะ มันเป็นเส้นที่เป็นโค้งขึ้นแบบนี้ จริงๆการที่มันแต่งโค้งน้อยๆแบบนี้อะค่ะ ถ้าเป็นช่างที่มีฝีมือนะคะ เขาก็จะใช้วิธีว่า รีดไล่เอานะคะ แล้วก็ทำเป็นพับโยงขึ้นไปเอา แต่อันนั้นก็คือต้องเป็นช่างที่มีประสบการณ์แล้วนะ กรณีของช่างที่ยังไม่มีประสบการณ์อย่างเราๆกันนะคะ ก็ครูก็แนะนำว่าให้ใช้วิธีแต่งสาบค่ะ ขึ้นมาแล้วเราก็ใช้วิธี เอาจากตรงนั้นเนี่ยน้ำมาหลบซับในขึ้นไปแทนนะคะ มาเย็บต่อกับซับในขึ้นไป เพราะว่าเวลาปริ้นออกมามันจะได้เป็นผ้าของมันต่อ นะ ก็ใช้ไม้บรรทัดค่ะวัด จากชายนะคะ ตีเป็นเส้นขนานนะ สามเซนครึ่งนะคะ บางคนถ้าเกิดชอบชายยาวใหญ่นะคะ บางคนก็จะใช้นิ้วครึ่งไปเลยก็มีนะ อันนี้ก็คือแล้วแต่นะคะว่าแต่ละคนจะชอบแบบไหนนะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะ เราก็จัดการแต่งเส้นค่ะ เชื่อมเส้นให้เรียบร้อย อันนี้ครีมนิดนึงก่อนจะได้ โอ้ย การแต่งสาบนะคะ ชิ้นหน้านะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เลี้ยว ข้ามมาแบบนี้นะ ตำแหน่งส่วนตรงนี้เราก็จะเรียกไว้ว่าสาบ จากตรงนี้นะคะก็จะเป็น ซับใน ขึ้นไปนี้ ซับใน นะ มาตรงนี้ก็อย่าลืมเขียนไว้ว่าชายกระโปรงเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ก็ ต่อซับในนะ เขียนบอกไว้นิดหนึ่งเราจะได้รู้ว่าเออตำแหน่งไหนคือบนกับล่างเนี่ยนะคะ มานะตรงนี้ก็เขียนว่าข้าง ซ้าย ข้าง ขวา เวลาเราแต่งแบบนี้มาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการ copy ค่ะ ตัวชิ้นงานของเราตัวที่เป็นกระโปรงเนี่ยนะ เราก็จะมีแพทเทิร์นอยู่สองแบบเนาะระหว่างเป็นแบบชิ้นที่มีเต็มชิ้นแบบนี้ยาวลงมานะคะ จนถึงชาย กับชิ้นที่เป็นซับในที่ยาวลงมาแค่ถึงตำแหน่งนี้นะคะ ที่เป็นซับในนี้แล้วก็จะมีเส้นของสาบต่างหากอีกเส้นหนึ่งต่างหากแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นการเสร็จ การแต่งสาบและซับในของกระโปรงชิ้นหน้า นะคะ ต่อมานะคะ เราก็นำแพทเทิร์นของกระโปรง ชิ้นหลังนะคะมา แต่งสาบค่ะ ถ้าตัวนี้เป็นกระโปรงที่ ด้านหลังเหมือนกันนะคะ เราก็จะแต่งแค่ฝั่งเดียวไปเลยนะ แต่เป็นเพราะว่าอันเนี้ยเราอะมีอยู่สองชิ้นนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ย ตรงส่วนที่เป็นชายเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเราก็ เลยต้องแต่ง สาบของทั้งสองฝั่ง แต่ว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องเอาแพทเทิร์นมาเชื่อมกันแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่า มันจะ ซับซ้อนไปหน่อยนึงนะ มันไม่มีเหตุผลที่ต้องทำแบบนั้นแล้ว เราแต่งจากในนี้ได้เลยนะคะ เอาไม้บรรทัดวัด นะ ให้เป็นเส้นขนานค่ะ จากตัวนี้นะ นี่ ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ต้องดูนิดนึง แต่งเส้น ครูจะแต่งทั้งสองฝั่งเลยนะ ตีเส้นเชื่อมค่ะ ถ้าใครถามว่า อ้าว ถ้าเกิดทำแบบนี้มาแล้ว สาบของทั้งสองฝั่งจะเหมือนกันหรอ มันจะคล้ายๆกันค่ะ มันจะไม่เหมือนกันเป๊ะนะ แต่เพราะว่ามันเป็นสาบที่อยู่ในตัวเสื้อ ไอ้ตัวนี้ก็เลยไม่มีปัญหาในส่วนนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ชิ้นสาบของตัวเสื้อชิ้นหลังนะคะ ตัวนี้จะมาเป็นเดรสเนาะ เขียนคำอธิบายเอาไว้นะคะ ซิป ทั้งสองฝั่งเลย ซิป ซิป แบบนี้ อันนี้ข้างนะคะ แบบนี้เลยนะ ก็เขียนว่า สาบ หลัง ขวา สาบ หลัง ซ้าย ก็เขียนว่าอกไว้นะ อก จะได้ไม่งงว่าเป็นส่วนไหนนะคะ จากนั้นตรงส่วนนี้นะคะ เวลาเราจะนำไปใช้งานเนี่ย นะ ผู้แต่งนะคะ เจ้าของแพทเทิร์น อย่าลืม ทำการ ปิดเกล็ดแบบนี้ก่อนนะคะ ปิดคร่าวๆนะ ไม่ต้องปิดถาวรนะคะ มาแล้วเราก็ นำ เข็มหมุดมากัดเอาไว้ ทิ่มสักนิดหนึ่ง นะ แล้วเราก็จะเอาตัวนี้ไปทำการ Copy นะคะ ทำแบบเดียวกันอย่างนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะ ทั้งชิ้นสาบอกขวานะคะ กับอกซ้ายนะ ให้ทำการ Copy ทั้งคู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์นะคะของตัวชิ้นสาบตัวอกด้านซ้ายนะคะกับขวานะ อันนี้นะคะคือสาบที่เราทำการ Copy ออกมาแล้วนะคะ จะเห็นว่า ตำแหน่งที่เราปิดเกล็ดเอาไว้ตรงนี้นะคะ เราจะไม่มีเป็นรอยกิ้งอยู่บนตรงนี้เลยนะ เหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงไม่ใส่เกล็ดเข้าไปที่สาบเสื้อนะคะ เพราะว่าชิ้นสาบของตัวเสื้อเนี่ยมันจะมีการอัดกาวเกิดขึ้น ซึ่งมันจะแข็งนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีการเย็บเกล็ดเข้าไปด้วยเนี่ยมันจะอาจจะทำให้แข็งแล้วขึ้นเป็นมุมระหว่างเย็บได้ อันนั้นน่ะเวลาเราจะทำการ Copy สาบ นะเป็นส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เลยนะคะ ก็ จะใช้วิธีปิดสาบอะ ก่อนเลยนะคะ แล้วค่อย Copy ออกมาเป็นแบบนี้นะ เมื่อเราทำได้แบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็ค่อยแกะตรงส่วนนี้ออกนะ จากตรงส่วนนี้ค่ะที่เหลือตรงเนี้ย นะ ก็จะเป็นส่วน part ของซับในค่ะของตัวเสื้อนะ ที่เป็นชิ้นหลังส่วนที่เหลือลงมาแบบนี้ ตัวชิ้นนี้เนี่ยเราก็จะเก็บเอาไว้ อันนี้ อ่า ผู้เรียนอาจจะงงนะคะว่าทำไมมันถึงดูแล้วเหมือนสลับด้านกันอยู่ จริงๆมันไม่สลับด้านนะคะ เพราะว่าเวลาเรา Copy เนี่ยชิ้นสาบอะค่ะ มันจะ หันด้านกาวอะเข้าที่ตัวเราอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยเวลาเราวางผ้าค่ะนะ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องวางแล้วก็ ทำให้มันอยู่ในฝั่งด้านตรงข้ามกันเพื่อที่ว่า ฝั่งนี้มันจะทำหน้าที่เป็นกาวให้มันนั่นเองนะคะ เราก็เลยต้อง ก๊อปแยกออกมาไม่งั้นเราจะได้ของที่มันหน้าตาเป็น ฝั่งเดียวกันสองข้างแทน ซึ่งมันก็จะเพี้ยนไปก็จะไม่ถูกต้องนะคะ ก็จะได้ตัวชิ้นนี้มาหนึ่งครูก็จะเขียนไว้เลยว่าสาบหลังขวา อันนี้เพื่อไม่ให้งงนะ อันนี้ตัวเสื้อชิ้นขวาก็สาบหลังขวา อย่าลืมเขียน mark คำอธิบายไว้ว่าฝั่งไหนเป็นซิป อันไหนเป็นด้านข้าง อันไหนเป็นไส้ไก่แบบนี้นะคะ จะได้ไม่สลับซ้ายหรือว่าบนล่างเข้ามานะคะ ก็กัดเข็มเอาไว้เนาะ จะได้ไม่ให้หายนะคะ แล้วก็ทำแบบเดียวกันนะ กับ ตัวเสื้อ ทั้งสองฝั่งนะคะ อันนี้ก็อีกข้างหนึ่งก็ทำไปเรียบร้อยแล้วนะ นี่ทำแบบเดียวกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งแบบนี้ ถามว่าโอ๊ยจำเป็นไหมที่จะต้อง ทำสองฝั่งเหมือนกันด้วยจริงๆแล้วมันก็ไม่ต้องก็ได้นะถ้าเกิดทำแล้วมันก็สะดวกดีนะคะ เพราะว่า เราจะได้ไม่ต้องมา ก๊อปปี้มันแบบประมาณว่าทุกชิ้นในนี้เนี่ยที่เราทำมาเนี่ยมันแทบจะเป็นชิ้นเดียวกันหมดตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ ชิ้นเดียวกันหมดเลย มันเหมือนกับจะมีแต่ชิ้นหน้าอกเท่านั้นที่มีการเบิ้ลสองครั้งนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเลือกทำเป็นสองฟากเอาไว้เลยตั้งแต่แรกเพื่อให้วางได้ง่ายขึ้น ดังนั้นเมื่อเราทำตรงส่วนนี้เสร็จปุ๊บ ลำดับถัดมานะคะ ก็คือแต่งสาบบริเวณชายกระโปรงแบบนี้นี่เห็นไหมคะ เราเป็นเส้นโค้งเหมือนกัน นะ ตรงนี้จริงๆแล้วก็ จัดการแต่ง ไปพร้อมกันเลยหรือว่าแต่งฝั่งไหนพร้อมกันก็ได้นะคะ อันนี้ไม่มีปัญหานะ แต่อันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราคิดว่าเราจะตัดเป็น เส้นเดียวกันหรือจะให้เป็นชิ้น แยกชิ้นกัน อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของ ผู้เรียนนะคะ ถ้ามันไม่เปลืองผ้ามากเราก็ทำเป็นชิ้นเดียวกันไปเลย ก็จะสวยดีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกอะค่ะ เราจะแยกชิ้นเอาก็ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นครูครูก็จะเลือกเป็นชิ้นเดียวกันไปเลยนะ เนี่ย ก็ทำเป็นชิ้นยาวๆมา แต่ว่าบางคนบอกว่ามันเปลืองผ้าไง เออ ใช้ผ้ายาวๆ ใส่ผ้าก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วนะ ก็ขึ้นอยู่กับ เม็ดเงินนะคะ กับต้นทุนว่า มัน คุ้มค่าที่จะลงทุนผ้าไหมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ แล้วแต่เลยนะคะผู้เรียน อืม วงเอาไว้นะคะ จะได้ไม่งง ข้างเนาะ ข้าง ใช่ อันนี้ก็ สาบ ต่อซับใน เขียนอธิบายไว้ นะ สาบ กระโปรง หลัง จะได้ไม่สับสนนะคะ ระหว่างข้างหน้าข้างหลังนะ อืม เสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของการแต่งสาบ ชายกระโปรงนะคะ ของตัวเสื้อทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะ นี่ จากตรงส่วนนี้นะคะ ก็ให้ผู้เรียนนะคะนำไป Copy ค่ะ ทำแบบเดียวกับที่ของครูทำเมื่อสักครู่นี้นะคะ คือ Copy มาแล้วก็ ให้มันอยู่อีกด้านหนึ่งฝั่งตรงกันข้ามกันอะไรเงี้ย เวลา วางผ้ามามันจะได้อัดกาวไปฝั่งเดียวกันไปเลยนะคะ อย่าลืมเขียนเครื่องหมายด้วย ว่าเออชิ้นนี้เป็นชิ้นหลัง อันนี้เป็นชิ้นหน้า เหมือนกับที่ครูทำกับชิ้นที่เป็นสาบกับอกนะคะ เพื่อให้สะดวกกับผู้เรียนเองนะ อันนี้อย่าเพิ่งแกะออกนะ ก๊อปให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วก็จากนั้นก็ ค่อยนำมา แยกออกเพื่อเอาไปใช้ในการวางผ้าต่อนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสาบชายของกระโปรงชิ้นหลังนะคะ จะเห็นว่าเราก๊อปออกมาเนี่ยมันจะหันเป็นด้านตรงกันข้ามกันแบบนี้นะ แต่ว่าเวลาใช้งานก็คือเป็นอีกด้านหนึ่งเนาะ อันนี้ครูทำเผื่อเอาไว้นะคะ เพื่อให้คุณเวลาเอาไปวางผ้าหรืออัดกาวเนี่ยนะ คุณจะได้ไม่สับสนนะคะ ถ้าถามว่าจริงๆแล้วครูจำเป็นต้องวางตรงส่วนที่เป็น part ซับในของตัวเสื้อไหม เพราะว่ากระโปรงซ้ายขวามันไม่เหมือนกัน ถามว่าจริงๆก็ก็ควรค่ะ แต่ถ้าเกิดบางคนที่ไม่สะดวกจะใช้วิธีเอา pattern ตัวหลักเนี่ยค่ะ เป็นตัววางก็ได้นะคะ เพราะว่าซับในเนี่ยหน้าหลังมันเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถใช้ได้ทั้งสองฟากเนาะ เวลากลิ้งก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่ แต่ตรงส่วนที่เป็นพวกสาบเนี่ยเราจะต้องมีการอัดกาวเกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วช่างอะค่ะเขาก็จะค่อนข้างจะใส่ใจในส่วนของทิศทางผ้าตรงนี้มากกว่านะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้อัดกาวผิดด้านนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นชิ้นหลังนะ มา อันนี้ก็ไปดูชิ้นหน้ากันนิดนึงนะคะนะ อันนี้ก็คือชิ้นหน้า จุดต่างนะคะของชิ้นหน้ากับชิ้นหลังก็คือชิ้นหลังเนี่ยครูจะมี mark เส้นกลางหลังเอาไว้นะคะ ส่วนชิ้นหน้านะคะมันจะเรียบๆแบบนี้เลยนะ อย่าลืมเขียนคำอธิบายแจ้งเอาไว้นะคะ ว่าตรงไหนเป็นฝั่งชายกระโปรงนะกระโปรงนะคะ อันนี้ก็ซับในเนาะต่อขึ้นไปคำอธิบายซับชายกระโปรงหน้า จะได้ไม่สับสนนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปวางผ้ากันจริงๆแล้วค่ะ